วัดโคกโพนนะครับ บรรยากาศพญานาคสวยงามมากเลย มีองค์พระพุทธรูป นาคปรก หน้าตัก 12 เมตร อยู่ ตั้งตระหง่านสวยงาม วันนี้ วัดโคกโพนบ้านโคกโพน ตำบลกันทรมอำเภอ ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ มากราบสักการะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จ เรียกว่าพระใหญ่ พระใหญ่ องค์สีขาว นะครับ ที่วัดโคกโพน อำเภอ ขุขันธ์ตำบลกันทรม สวยงามครับสวยงามพญานาค เยอะแยะเลยครับ ไป ขึ้นวัด วัด บ้านโคกโพน พญานาคเยอะแยะเลย ใหญ่มากสวยมาก พระนาคปรกอยู่ข้างบน หน้าตัก 12 เมตร วัดโคกโพน พระพุทธปฏิมากรปางนาคปรกหลวงพ่อใหญ่สำเร็จนำโชคนำชัย วัดโคกโพนตำบลกันทรม อำเภอขันจังหวัดศรีสะเกษ มากราบหลวงพ่อใหญ่กันนะครับวันนี้ ขึ้นไปชั้นสอง บรรยากาศ ตรงนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ พญานาคล้อมรอบ หลาย มากมายกายกองเลยเยอะแยะเลยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ มากมายมาก ขึ้นชั้นสองครับขึ้นชั้นสอง แต่งตัวสุภาพทางโน้นจะเป็นโบสถ์นะครับ อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่ ปางนาคปรก นาคองค์ใหญ่นาคปรก เจ็ดเศียร ใหญ่มากนะครับ ถ้าเข้าไป ข้างใน ในถ้ำ ข้างล่างองค์พระ อันนี้เป็นองค์พระนอน